เดี๋ยวคุณโยมจะถวายนมถวายอะไรก็ค่อยอีกทีหนึ่ง นะครับของมีค่าอย่าให้ลูกทิ้งเอาไว้นะ โทรศัพท์อย่าส่งให้ โทรศัพท์ไม่ให้นาฬิกาเอากลับ ให้ปัจจัย เบิกเป็นเวลา นะคุณโยมไม่ต้องกลัวลูกชายจะอด นะก่อนนอนทุกคืนฉันโอวัลตินคนละสองแก้ว นะทุกวัน เดี๋ยวจะปล่อยให้คุณไปหาคุณโยมเร็วๆครับทำเวลา น้องรอเยอะ กลุ่มหกขึ้นไปด้วยแปลมา อย่าวิ่งนะครับบวชเนรแล้วนะไม่วิ่งแล้วนะ นี่นี่ มาคุณมาสักไม้ที่ รับนะครับ ไม่ต้องว่าโยมนะบอกว่าโมทนาจ้ะหรือให้พรโยมว่าไง อายุวันโน ให้โยมมีสตังค์เยอะๆใช่ไหม นะอย่าลืมนะ ให้บอกโยมว่าอายุวันโนสุขังพลัง นะโยมได้รับพรจากเรา แล้วโยมลืมให้สตังค์หนูเยอะๆนะ ตอนเย็นทานอะไรได้บ้างไหนบอกที่คุณเมน ทานขนมได้เปล่า ได้ไหม ทานอะไรได้ ไอติมได้เปล่าอ่าผมเห็นคุณเหมาไอติมทุกวันเลย เอานั่งก่อน ไปทีเดียว ตอนนี้เก้าโมง เดี๋ยวคุณโยมจะพาเนรไปถ่ายรูป ที่หน้าพระธาตุหรือที่บนโบสถ์แต่บนโบสถ์ตอนนี้มีบวชพระไม่สะดวก ก่อนไปถ่ายรูปก็มาห่มผ้าเรียบร้อยสวยงามก่อน จะได้ ได้ภาพสวยๆ เออนี่ใครตากเสื้อผ้าเอาไว้ ที่ราวด้านหลัง ห้าสิบเอ็ด
แล้วก็บอสเจอรองเท้าเจอยัง
อ่าใครจะฝากปัจจัยก็เข้าแถวเรียบร้อย นะ เรียนเพลงท่านโยมจะอยู่รอเลี้ยงอาหารลูกชายก็รอได้นะ เดี๋ยวจะเพิ่งฉันเยอะนะเดี๋ยวฉันข้าว
ที่มีที่หน้าโบสถ์มีหาเลี้ยงฟรีนะครับ มีหาเลี้ยงฟรี
คุณเก้าสิบแปดคุณเมธี
ฮะ ไม่เห็น
ตอนนี้คนไหนไหนผ้าหลุดให้พี่ห่มผ้าให้เดี๋ยวไปฉันข้าว ดูเลย อ้าวมีใครจะฝากปัจจัยอีกให้รีบมานะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ในวัดไม่เป็นไรหรอก